มีเหรอมันหยุดหยุดให้เองอะ
หยุดให้เลยหยุดให้มันบางคนนะ ตอนไหนบางคนก็ไม่ค่อยหยุดหรอก
ไอ้โปเป็นไง
ไลฟ์สด
เอาอยู่
โอ้
มันส่งหมดแล้วเหรอ
ไม่หมด อีกปูหนึ่ง
ดูไหน
สวัสดีครับ สวัสดีคนเข้ามานะครับ วันนี้ไปออกรายการมาครับ รายการช่องไบทีวีครับของบุ๋ม ปนัดดานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลย ตอนเย็นว่าจะเข้าไปดูมวยครับสวัสดีครับ กำลังขับรถกลับครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่เข้ามานะครับ ที่ติดตามกงเมืองมินอยู่นะครับ วันนี้ก็มาออกรายการบุ๋ม ปนัดดาครับ ก็ เดี๋ยวจะออกถ่ายทอดประมาณภายในอาทิตย์นี้ครับเดี๋ยวเขาจะ ทักมาบอกผมอีกทีนะครับว่าออกวันไหนครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับกงเมืองมินครับ เขาก็จะถามหลายๆเรื่องครับเกี่ยวกับกงเมืองมินมาอย่างไงชื่อกงเมืองมินมาอย่างไง อะไรประมาณนี้ครับ FC จากชลบุรีครับผม มีไก่หลายตัวหรือเปล่ามีครับพอมีครับ เพราะไก่ก็ตายไปหลายร้อยละ ช่วงผมไปซ้อมมวยอยู่ก็ตายไปหลายร้อยตัวครับ กรีดพี่กงขอบคุณครับ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนเลยครับ สวัสดีเสือเพลกอะไรนะครับชุมแพนะครับสวัสดีครับอยากโดนต่อยมาหามาใกล้ๆพี่เลยเดี๋ยวพี่จะต่อยให้น่วมเลย ขับรถอยู่ดีๆเห็นครับสวัสดีน้องรถถังนะครับจิตเมืองนนท์ครับ วันนี้มีฝากด้วยนะครับ ทับทิมทองนะครับสจเล็กเมืองนนท์นะครับ ชกช่องนาวนะครับเป็นทีเด็ดเลยนะครับ ตัวชอบของผมเลยนะครับวันนี้ครับ 200,000 202,000ยังไม่ได้ชนครับไก่ ชอบเอง รักที่สุด นะฮะรักพี่กงที่สุดขอบคุณมากครับปุกกี้ครับ น้องเนคนสวย FC พี่กงค่ะสวัสดีครับ FC คนดังยังไม่ดังครับน้องรถถัง อยากดังพี่อยาก ใจจริงนะพี่ก็อยากจะแสดงละครนะ ในเมื่อมีโอกาสก็อยากจะแสดง แต่ว่าขอแสดงเป็นแบบว่า เป็นภาพยนตร์ไทยเป็นแบบ เป็นเกี่ยวกับหนัง ไทยของเราอะ เกี่ยวกับนักมวยอะไรประมาณนี้ครับ ร้านอาหารนครปฐมของป้า อ๋อร้านป้าผมครับร้านป้า ร้านป้าเลยครับร้านป้าของผมเลยครับ ป้าจริงๆเลยครับเคยเป็นพี่สาวพ่อครับ อยู่นครปฐมครับเข้าร้านข้าวมันไก่ครับ ประมาณ 4-5 โมงก็หมดแล้วนะครับไปช้าอดหมดนะครับ ชอบดูมวยค่ะมวยโค้ก <laughs> ชอบดูมวยหรือชอบต่อยเองครับเนี่ยมวยโค้กเนี่ย คุณพี่เหมือนจอมโหดครับขอบคุณมากครับ น้องจอมโหดก็สนิทกันครับ น้องจอมโหดก็น่ารักครับ FC พี่กงครับโสด ป่าเกมนะครับผมขอบคุณมากครับ เบิร์ดไงเล่นกงเล่นไก่อะไรนะ เล่นไก่ด้วยครับชอบไก่นะครับสวัสดีสาคูนะครับ มินที่เข้ามาร่วมแล้วชอบ ป๊อปอายเข้ามาแล้วครับ ไม่มีตังอยากเป็นมวย อยากเป็นมวยมันไม่ได้เป็นมันไม่ยากครับการที่ว่าเราตั้งใจจะชกมวยหรือว่าจะซ้อมมวยอะไรเงี้ย มันไม่ใช่เรื่องยากครับ ให้ทุกคนตั้งใจนะครับทุกคนตั้งใจทำอะไร คือว่าทำได้หมดอะ ทุกอย่างทุกอาชีพนะครับมันมี วิธีหากินของมันอยู่แล้วนะครับแค่ทุกคนตั้งใจนะครับทุกคนก็ทำได้หมด ทะเลทรายหาด อยากแสดงแบบ เหมือนแสดงคล้ายๆแบบหนังภาพยนตร์แบบ พระนเรศวรอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบในแนวแบบนั้นนะครับหนังไทยนะครับ หนังบู๊หนังต่อสู้ เกี่ยวกับบ้านเมืองเราอย่างเงี้ยครับชอบครับ FC จากเบิร์ดบางเขนครับผมขอบคุณครับดังใหญ่แล้วเสียเรา ขอบคุณครูวิวครับ FC เมืองมินจ้าขอบคุณจ้า บอกรักแน่ ครับ รักทุกคนนะครับ ขอบคุณครับที่ให้พรผมครับอนาคตกงเจริญแน่นอนขอบคุณมากครับ มาเที่ยวสุพรรณ บ้างสิคะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่เข้าไปนะครับ อยากจะไปทุกที่นะครับอยากไปเจอทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจผมหรือ FC ผม ก็ขอบคุณมากครับ โยมิน ฮ่าฮ่า ไปไหนพี่เพิ่งทำรายการเสร็จครับเพิ่ง วันนี้มาออกรายการปุ่มพี่บุ๋ม ปนัดดานะครับเพิ่งออกรายการเสร็จนะครับ เสร็จเมื่อกี้เองเสร็จแล้วก็ผมมาไลฟ์สดเลยก็ฝากติดตามด้วยนะครับกงเมืองมินครับ ก็จะเป็นเขาก็จะถามประวัติผมว่า ก่อน ใครโทรมาตอนนี้ปะ แบบยังไม่ต้องโทรมานะครับตอนนี้ยังไม่ต้องโทรมาพอดีผมไลฟ์สดอยู่เนาะ ไปไหนครับพี่กงกำลังจะกลับบ้านครับ แล้วก็ประมาณ5 โมงเนี้ยผมมา สนามมวยลุมพินีครับ สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับมาพาน้องมาชกครับ น้องทับทิมทองครับ เป็นตัวเด็ดเลยนะครับชกช่องนาวครับช่องนาว26ครับ เป็นทีเด็ดของรายการนะครับฝากด้วย นะครับทับทิมทองสจเล็กนะครับ มาเต็มร้อยแน่นอน เป็นคล้ายๆสไตล์ผมอะตัวเล็กใจใหญ่ครับ รักเฮียค่ะรักที่สุดขอบคุณมากค่ะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยค่ะเป็นไงครับยิ้มผมนี่เป็นไงบอกผมหน่อยได้ไหม พี่กงอยากสั่งเสื้ออยากสั่งเสื้อก็ได้ครับ เสื้อพี่สั่งตอนนี้พี่สั่งทำแล้วเนาะมันอีกวันสองวันนะครับจะได้ครับ ก็อยากจะให้ได้ของมาก่อนนะครับถึงจะพูดได้ว่า ถึงจะโอเคตอบรับได้เพราะว่าของยังไม่ได้ผมก็ยัง บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวผมโอนตังไปก่อนเลยอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าใจเย็นครับ รอให้ผมได้ของมาก่อน รอให้ได้เสื้อมาก่อนเดี๋ยวผมจะโพสต์อีกทีว่าได้เสื้อมาแล้วนะแล้วก็สั่งได้เลย แล้วก็มีไซส์ผู้หญิงด้วยนะครับตอนนี้มีไซส์ผู้หญิงผมสั่งเพิ่มมาเป็นไซส์ S นะครับ สำหรับผู้หญิงนะครับ นับเสื้อที่สนามได้ไหม ที่สนามมวยเหรอครับ เสื้อยังไม่ได้ครับ อีกวันสองวันครับได้เสื้อครับ นะฮะ สนามได้ไหม เสื้อยังไม่ได้นะครับนัดรับเสื้อนะครับยังไม่ได้นะครับตอนนี้มีเสื้อติดรถอยู่ เดี๋ยวดูก่อน
มีไซส์ XL ครับ
เดี๋ยวดูแป๊บ เหลือไซส์ XL อ่ะเหลือไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะ ไซส์ XL เดี๋ยวโอเค นี่เดี๋ยวให้ดูเสื้อก่อนแบบเสื้อจับโทรศัพท์พี่หน่อยดิ แบบเสื้อของ กงเมืองมินนะครับ นะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็น FC กงเมืองมินนะครับ นี่ครับ ก็เหลือเสื้อไซส์ใหญ่อยู่ เหลือ XL ครับ ไซส์เล็กยังไม่มีอ่ะ ถ้าผู้หญิงที่ผู้หญิงนะครับใจเย็นนะครับ รอพี่อีกสักวันสองวันเนาะ จะได้เสื้อแน่นอนมีสั่งไซส์ S กับไซส์ M เพิ่มขึ้นครับ แล้วก็มีท่านผู้ชายก็มีไซส์ L ครับ FC ครับขอบคุณมากครับ เมื่อคืนใช่พี่ป่ะครับ ที่ดูหนังอ๋อพี่ดูหนังอยู่ครับเมื่อคืนนี้พี่ดูหนังอันธพาลนะครับ ก็ พอดีเข้าไปดูหนังปุ๊บคนนู้นก็นี่ก็มาถามอะไรเงี้ย หนังก็ไม่ค่อยได้ดู ก็มัวแต่ตอบเม้นอยู่ครับ เมื่อคืนนี้พี่ดูหนังอยู่อันธพาลอ่ะ อยากให้จัดอีกหนึ่งที อยากให้จัด ก็อยากจะจัดแหละครับมันเอาเป็นว่าเราถ้าเราไปจัดอีกถ้าอีกเอาอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมาบอกว่าผมมาเฮียมึง อะไรวะสร้างภาพหรือเปล่า คือว่าเราเอาแค่รอบเดียวดีกว่า รอบเดียวคือจบเลยจบก็คือจบไปนะครับ จบกันง่ายๆจองตัวหนึ่งค่ะ ตัวใหญ่ ผมตัวใหญ่ได้ครับได้ครับ จอง อยู่ที่ไหนนะครับ ผมเหลือประมาณสัก10ตัวได้มั้ง ทำมา600ตัวไม่พอครับทำมา600ตัวไม่พอ ไซส์ใหญ่ทำไซส์ใหญ่มาเลยคิดว่าFC เรามีตัวใหญ่อะไรเยอะเงี้ย ส่วนมากก็ FC ผมก็ตัวเท่าๆผมมาเยอะนะครับ สวัสดีนายกนะครับนายกหอยนะครับ บุญชนะนะครับคลองภูเขียวครับ เฮงๆรวยๆขอบคุณมากครับอภิสิทธิ์เหมือนกันเลยชื่อ นะครับขอบคุณมากครับ ได้หมด ใจเลย FC กงได้หมดใจเลยขอบคุณมากครับยิ้มหวาน ยิ้มหวานจังหล่อด้วยสวัสดีเสียนุนะครับที่เข้ามาชมนะครับสุธิดาครับผม น่ารักมากยาวๆเลยขอบคุณมากครับ เรื่องภาษาผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยผมก็อ่านไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะ แต่อ่านได้เป็นบางคำอะครับ ใช่ค่ะพี่กงพูดถูกครับผมก็ต้อง แต่อย่างมีคนมารับมาท้าผมอย่างเงี้ยผมก็บอกแล้วผมบอกว่าไม่เอา ถ้าผมรับคำท้าเขาอ่ะคนต่อไปต่อไปเขาก็ต้องมาท้าผมอีกเขาก็ต้องมาชกผมอีก นะครับคือตัดสินปัญหาไปเลยก็คือว่าผมชกกับโป้แค่รอบเดียวนะครับ แล้วก็มาติดตามกันเรื่อยๆนะครับว่า ผมไม่ทำอะไรทำความดีให้กับสังคมหรือเปล่า หรือว่าทำสร้างภาพหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาติดตามกันตอนต่อไปนะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วว่าผมเต็มใจทำด้วยความรักนะครับ จะทำอะไรก็ต้องทำให้จริงจัง ถ้าเราทำอะไรไม่จริงจังสักอย่างเนี่ย มันก็เหมือนว่าเราอ่ะเป็นผู้ชายที่ไม่ได้เรื่องทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ ทำแล้วมันก็ต้องประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าทำความสำเร็จปุ๊บทุกคนก็จะมองแง่ผมว่าแง่บวกที่ดีนะครับ แล้ว เสื้อ XXXL มีป่ะพี่กงมีครับมีครับมีครับ กดหัวใจรัวเลยอะชอบมากเลยครับขอบคุณมากครับ FC พี่กงเลยค่ะขอบคุณมากครับ มาแล้วครับพี่บิวพี่บิวขอไก่ตัวนึงเลยนะ ฝากเปียวมาให้ด้วย ไก่ที่ขอไว้อะ ทุกวัน ไปไหนลูกพี่มังกร ลูกชายอะไร พี่ไปออกรายการมามังกร พี่ไปออกรายการบนของคุณบุ๋ม ปนัดดามานะครับพี่เพิ่งกลับมาครับ ออกรายการเสร็จก็มาไลฟ์สด อยากคุยกับFC ทุกคนนะครับ คิดถึง ทุกคนเลย นะฮะ พี่กงน่ารักมากค่ะขอบคุณมากครับ หวัดดีจ้า จินตนานะครับ อีอีครับ <laughs> จริงนะพูดแล้วนะครับ สอซุ่มบินนะครับพูดแล้วนะ ให้ก็ให้จริงนะครับเอาตัวเด็ดๆขอตัวหนึ่ง อยากจะมาชนแพงอ่ะตีสักแสนสองแสนอ่ะ โหรักยาวเลยอะรักขอบคุณมากจ้า รักยาวๆรักยาวๆก็ต้องรักนั่นรักกันนานๆด้วยนะครับไม่ใช่ว่ารักสั้นๆนะครับ ติดตามมันไปเรื่อยๆนะครับ พี่กงชอบไก่สนใจนะครับ ชอบไก่ครับ รู้จักต่ายป่าโมกเปล่าต่ายป่าโมกผมไม่รู้จักหรอกเพราะว่า ผมดูคลิปจากต่ายป่าโมกอะที่บอกว่ามึงรู้จักต่ายป่าโมกหรือเปล่าที่โดนต่อยปากอะนะ ผมไม่อยากเป็นต่ายป่าโมกเลย บอกเลยว่าต่ายป่าโมกหน้าหงายไปเลยอะ ผมอยากเป็นคนที่ต่อยต่ายป่าโมกมากกว่าผมว่าเฟี้ยวกว่านะครับ อยากให้ต่ายป่าโมกมาเพราะต่ายป่าโมกก็ มีแต่ท่อครับท่อดังเปล่าๆนะครับไม่มีอะไรครับ ผมไหม2,000พอ <laughs> 2,000อะไรครับ สวัสดีอานนท์นะครับพวงพิกุลนะครับพี่กงหล่อครับขอบคุณมากครับ พี่กงน่ารักจัง รักยาวๆมาเลยครับโอ้โห ชื่ออะไรเนี่ยผมอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งอะครับ รักยาวๆเลย มีเลขอะไรเด็ดมีเลขอะไรเด็ดนะครับผมจะบอกหวยได้ก็ได้อะใครอยากได้หวยนะครับ สำหรับกงเมืองมินได้ให้ทุกอย่างให้ทุกคนได้ทุกอย่างครับให้ได้ทุกอย่างสำหรับ FC ทุกคนผมให้ได้ทุกอย่าง รอบนี้ผมชอบเลยนะครับ จดไว้เลยนะครับจดไว้เลย จดไว้เลย วิ่ง3นะครับ3เป็นอันดับ1เลย ส่วนตัวชอบนี่ก็คือ93 63 53เนี่ยนะครับ3ตัวเนี้ย ชอบมากๆครับ ก็ลองไปซื้อกันดูถูกก็ถูก ผิดก็อย่ามาว่ากันนะ ผมชอบแค่นั้นเองนะฮะ บอกหวยด้วย <laughs> บอกหวยนะครับบอกหวยแล้ว แต่จะเรียกผมอาจารย์กงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแป้งมาขัดมาถูผมมันเป็นเลขเป็น หวยอีกไม่เอา ไม่ต้องเอาแป้งมาถูกันนะครับแบ่งไก่มาให้ผมมาเล่นบ้าง ไก่อ่ะผมก็อยากมันต้องดีๆเท่านั้นน่ะถึงจะออกจากมือผมได้อ่ะถ้าไม่ดีผมไม่ออกให้ไปแน่นอนไก่อ่ะ แต่เพราะว่ามันจะมีคำพูดไง บอกโอ้ไก่อะไรวะเอาไก่อะไรกระหลัวมาให้กันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ครับ ผมชอบที่พี่พูดเพราะนี่แหละ ผมเป็นคนพูดเพราะครับพูดแบบเนี้ยง่ายๆครับ เราไม่มีคำว่าเย็ดมงเย็ดแม่อะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นภาพพูดที่มันไม่ดีอ่ะ คนที่สักของมาเนี่ยเขาจะไม่พูดคำว่าเย็ดแม่เลยนะผมจะบอกไว้ให้ คนที่มีสักอักขระหรือว่านับถือครูบาอาจารย์เนี่ย พูดเย็ดมงเย็ดแม่อะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ดีผมก็อยากจะบอก นะฮะ93ครับ936353ใช่ครับ ชอบนะครับวิ่ง3นะครับ3มาแรงครับดับ0 0ดับ <laughs> 3มา3พุทธนะครับ <laughs> เคยดูว่า ถ้าถูกเอาเลข5ตัว2ตัวพี่ก็พอแล้ว2ตัวก็ซื้อให้ถูกอ่ะ อย่าไปซื้อ3ตัวเลย2ตัวก็ซื้อให้ถูกกันนะครับ ผมเป็นคนพูดแบบนี้ครับ ผมไม่อยากพูดหยาบคายเพราะว่าพูดหยาบคายไปก็ มันไม่ดีอ่ะ ก็อยากจะขอร้องนะครับ พูดเย็ดมงเย็ดแม่อะไรอย่าไปพูดถ้าคนแบบว่านับถือครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยครูบาอาจารย์เขาไม่ชอบหรอก ถ้าพูดไอ้เย็ดเป็ดอะไรก็ว่าไป เย็ดเป็ดเย็ดเข้อะไรก็ว่ากันไป แม่เราอย่าไปพูดเกี่ยวกับถึงพวกแม่พวกพ่อเราอย่าไปพูด ถ้าคุณรักพ่อแม่คุณก็คุณอย่าไปพูดเย็ดพ่อไอ้ เย็ดมงเย็ดแม่อะไรอย่าไปพูดครับ53ก็สวย นางฟ้าครับ53ก็สวย FC พี่กงค่ะขอบคุณมากครับ ผมชอบเสื้อ CC ครับเสื้อ CC แล้วก็แชปนะครับที่ใส่อยู่ก็ มี2รุ่นนี้ครับที่ชอบใส่ครับ ใส่แล้วคิดว่ามันเนื้อผ้ามันดีครับ มีบ้านขายบ้าน <laughs> อย่าไปขายเล่นเลยนะครับผมบอกไว้เลย มีบ้านขายบ้านอย่าไปทำถึงขนาดนั้นเอาแค่สนุกพอได้ลุ้นได้เชียร์ไป 1,000 2,000ได้เชียร์ไป ซื้ออย่าไปซื้อเยอะ เอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าถ้าถูกก็ดีไม่ถูกก็จะเสียดายนะครับ บ้าวพี่กงค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอจ้ะ ต้องมีพรุ่งนี้อยู่แล้วครับ กงมวยอะไรเด็ดผมชอบนะครับวันนี้ชอบ น้องชายของผมนะครับ ทับทิมทองนะครับสจเล็กเมืองนนท์นะครับช่องนาวนะครับตอนเย็นนะมวยชกประมาณ6 โมงตรงครับ ฟังพี่กงพูดแล้วหายเครียดขอบคุณครับ พี่กงอยู่แถวไหนครับตอนนี้อยู่รามอินทราครับ อยู่รามอินทรา ตอนนี้อยู่รามอินทราก็มีน้องขับรถให้นะครับ เพราะตัวพี่ก็ขี้เกียจขับรถอะขับบ่อยเกินขับ เมื่อย นั่งดีกว่า ฮะ แจ็ค
ครับ
ไอ้บีท นี่สองคน วันนี้มาสามอะ วันนี้มาสามถ้าไอ้มาสี่คนแล้วเป็นเรื่อง <laughs> ขอหวยให้ไปแล้วครับขอหวยให้ไปแล้ว หวยอะ ถ้าถูกนี่โอ้โห ดังเลยนะผมอะ แต่ผมให้หวยคนนะถูกเยอะนะ ผมให้หวยหลายรอบแล้วถูกหลายรอบอะวิ่งสามแล้วทุกคน รอบที่แล้วก็หวยออกป้ายทะเบียนรถผมเลยเนี่ยคันเนี้ยคัน Fortuner เนี่ย 4422อะ ป้ายทะเบียนรถผมอะ หวยออกเต็มเลย42ถูกล่างบนเลย3ตัวไม่อยากให้ซื้อแล้วครับ3ตัวก็ไปหาเองครับสองผมมีแค่2ตัว เพราะว่า2ตัวผมยังซื้อผิดเลย3ตัวไม่ต้องพูดถึง <laughs> พี่กงเรียกอะไรครับว่าไงจ๊ะ ทองก้อนแลบลิ้นทำไมครับ เดี๋ยวจะโดนดึงลิ้นนะทองก้อนนะ ผมเห็น ไหม ครับผมเป็นคนไม่พูดหยาบครับ ผมก็จะใช้สไตล์ ไอดอลผมเลยนะแดงไบเล่ครับ เป็นคนพูดเพราะครับ อาจารย์กงมาแล้ว <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีพี่กงสวัสดีครับ อาจารย์กงผมวิ่ง4ได้ปะ แล้วแต่ครับผมให้3คุณไปบอกวิ่ง4แล้วคุณ ถ้าผมบอกถ้าผมถูกมาแล้วคุณจะมาเสียดายก็แล้วแต่คุณ รักยาวๆชื่อน้องแพรวค่ะอ๋อจ้า พี่ก็อ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเนาะ ภาษาไทยพี่เองตกเลยภาษาอังกฤษจะจบเลยครับน้องแพรวจ้าขอบคุณจ้ารักยาวๆเก่งเอาบางเราก็มาด้วยนะครับเก่งเอาบางสวัสดีครับ
แอบดูอะเก่งกระเป๋าแอบดู
แอบดูกันนะเนี่ยเก่งเอาบางอ่ะเดี๋ยวเถอะ น่ารักขอบคุณมากครับน้องเกดนะครับขอบคุณมาก ถ้าถูกจะจ้างพี่กง มาเต้นโคโยตี้โอ้
เอาเพลงงูด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมจะเต้นเพลงงูให้เลยถ้าหวยถูกรอบเนี้ยนะผมจะจัดให้สักหนึ่ง jingle เลย จัดให้ยาวๆ พี่กงอายุเท่าไหร่ครับ29ครับ
ซื้อหวย 29
เลขกำลังสวยครับ อย่าบอกนะอายุผมไปซื้อเลขอยู่29ครับ หวยจะออกแล้วนะครับ ทุกคนก็ต้อง แก่งกระจานพี่เก่งอยู่แก่งกระจานเหรออ๋อ พอดีมาออกรายการผมพี่บุ๋ม ปนัดดาเขาเชิญมาแล้วก็ ตอนเย็นก็ต้องไป ดูทัพทีมทองชกอีก ที่ลุมพินี ชอบพี่กงนะครับ ตัวอย่างที่ของสังคมครับผม ตัวอย่างที่ดีของสังคมขอบคุณครับ ที่ทุกคนให้โอกาสผม ทุกคนให้โอกาสผมผมก็จะทำโอกาสเนี้ย ให้ดีนะครับทำทุกอย่างให้ หวยอะไร ก็หวยประจำนี่แหละครับประจำ ที่เขา ซื้อกันแหละครับหวยอะไรครับ พี่กงร้องเพลงอะไรอะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยร้องเพลงไม่ค่อยเก่งครับเสียงไม่ดีครับ ร้องพอเป็นเพลงครับแต่เสียงไม่ดี น่ารักขอบคุณครับ FC หล่อขอบคุณครับ เอกนะครับ คนหน้าตาดีพูดจาสุภาพด้วยขอบคุณมากครับ ผมเป็นคนพูดแบบนี้ครับ ไม่อยากจะพูดหยาบคายครับ พูดหยาบคายเพื่ออะไร คนเราอ่ะจะเป็นนักเลงหรือว่าจะเป็นจิ๊กโก๋อะไรไม่จำเป็นต้องพูดหยาบคายหรอกครับอยู่ที่ใจครับ ใจขอให้ใจเราเกินร้อยพอแล้ว ขอแค่สู้ รับรองนี่ผมตั้งแต่ผมเคยเที่ยวมานะผมไม่เคยวิ่ง สู้ได้หมด สู้แค่หมด นะครับ เคยเที่ยวมาก็ไม่มีตัวเองบาดเจ็บอะไรครับ ดูดี ได้โอกาสแล้วรักษาไว้นะครับน้องกงได้ครับ ผมจะรักษาโอกาสนี้ให้ดีที่สุดครับ ไม่ทำให้ FC ผมที่ติดตามผมมาผิดหวังในตัวผมแน่นอน ผมบอกไว้เลย ตัวผมไม่มีประวัติหรอก ผมบอกไว้เลยนะครับตัวผมไม่มีประวัติและตัวผมไม่เคยติดคุกนะครับ ผมก็เอาตัวผมรอดได้ ถึงผมจะไม่เคยติดคุกแต่ผมก็ คือสู้คนอะ <coughs> ถ้าใครเคยสัมผัสตัวผมเนี่ย จะรู้ว่าผมเป็นคนยังไง นะครับ คนจริงใจแน่นอน รักใครรักจริงครับ ไม่ชอบให้ใครมาหักหลัง หักหลังไม่ต้องมาคุยกับผม น่ารักที่สุดครับพี่กง
รู้สึกที่ไหนซึ่งกลัวหรือว่า
อยู่จังหวัด พี่อยู่จังหวัดพิโลกครับ ขอบคุณมากครับ น้องโคโนโคเลยนะครับ บอยก็เข้ามาด้วยเนาะสุดยอดขอบคุณมากครับ ได้ใจพี่ขอบคุณมากครับ
รับเนี่ยนี่จะรับเนี่ยเดี๋ยว
ธรรมดาที่ไหน
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
<laughs> ตัวผมก็ถ้ารู้จักจริงๆตัวผมนี่ไม่ ถ้าอยู่ใกล้ชิดกันอะไรเงี้ย
รับ
ผมไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมหายคิดถึงละ คิดถึงทุกคนมาละ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็คิดถึง แล้วก็จะไลฟ์สดเพียงแค่นี้แหละนะครับเพราะว่าคิดถึงทุกคนชื่นใจละแค่นี้ กงเมืองมินคืออยู่มินบุรีซะ ผมอยู่มินบุรีครับ ใช่ครับอยู่มินบุรี
ไม่ครับ
โอเคนะครับผมจะไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับหายคิดถึงทุกคนละเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอไลฟ์สดกันใหม่ นะครับเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อผมเอาซะ นะครับรักทุกคนนะ ผมรักทุกคนรับแอดด้วยกงเมนครับเพื่อนเต็มนะครับ เพื่อนไม่เต็มนี่ผมอยากจะรับทุกคนนะ
รับเนี่ย
แต่ว่าคอมเมนต์นะผมอาจจะไม่ได้อ่านทุกคอมเมนต์เพราะว่าผมก็บอกไปแล้วว่าคอมเมนต์ปุ๊บผมก็ต้องดูแล้วผมก็ มาตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช้าหน่อยก็จะเลื่อนเลื่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป อาจจะผ่านไป นะครับแต่ยังไงผมก็ขอบคุณมากเลยที่กดมาพูดมาคุยกับผมเงี้ย ผมก็รักทุกคนอ่ะ ชอบครับ รักนะจุ๊บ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 จ้ะ โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย